จับเข่า เล่าเรื่อง
ความเดิมตอนที่แล้ว พวกท่านเลิศเข้าปะทะกับขโมด ฝ่ายท่านเลิศเป็นผู้กลุ่มชัยชนะ ถึงได้ใช้มนต์คาถาเสริมแกร่งโลหิต เอาชนะขโมดชายหมอผีได้สำเร็จ โดยเขานั้นได้รับความช่วยเหลือจากโทมัส ส่วนทางพญาคราว เขาได้โดนท่านเลิศยิงสังหารสิ้นชีวากลางป่า ทว่าระหว่างนั้นมันก็มีเสียงร้องคำรามของเสือ มันดังสนั่นลั่นป่าทำให้ท่านเลิศต้องหนีกลับไปรวมกลุ่มกับพวกไอ้ทิ้ง ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอค่าตั๋วเดินทางเป็นคนละ1ไลค์1ติดตาม หากว่าพร้อมกันแล้ว ออกเดินทางร่วมกับพวกท่านเลิศต่อเลยครับ แสงจันทร์สีแดงยังคงส่องสว่าง ค้างเติ่งอยู่บนท้องนภา ในยามค่ำคืนอันเหมือนไร้ที่สิ้นสุด เสียงหัวเราะค่อยๆนำออกมาจากบนเรือนหลังเก่า ใจกลางป่าที่ลึกเข้าไปข้างใน อันเป็นถิ่นที่ไม่มีชาวบ้านใดอยากย่างกรายเข้าไป ไอ้หนุ่มคนนั้นต้องเป็นผู้กุมชัยชนะแน่ ฝีไม้ลายมือของมันไม่ธรรมดา ชายชุดคลุมกล่าวขึ้น ขณะมองภาพในขันน้ำมนต์ของตน เข้าใจผิดแล้ว ไอ้หนุ่มคนนั้นไม่ได้เก่งเท่ากับไอ้หมอผีขโมดหรอก เพียงว่าไอ้ขโมดนั้นมันประมาทเท่านั้นเอง ตายน้ำตื้นชัดๆ เคราจริงๆ แต่ถึงกระนั้นข้าก็ยอมรับในตัวของชายฝรั่งตาน้ำข้าวผู้นั้น ตั้งแต่แผนการปราบกระหัง นี่ยังเล่นงานขโมดมันอีก กระสุนโลหิตของไอ้เลิศงั้นหรือ ถือว่าเก่งกาจไม่เบา ชายชุดคลุมคนเดิมพูดขึ้น ทว่าน้ำเสียงต่างกันเล็กน้อย อีกทั้งเขายังพูดขึ้นอีกว่า อย่าประมาทพรรคพวกของชายหนุ่มผู้นี้ แม้ว่าพวกนั้นจะเป็นมนุษย์ไร้ซึ่งอาคม แต่พวกเขาก็เอาชนะภูตผีได้ กระสุนที่ยิงออกมา3นัดซ้อน ยิงเข้าจุดเดียวกันด้วยความตั้งใจ มันต้องคำนวณขนาดไหนกัน ถึงเข้าเป้าได้ขนาดนั้น หากว่าขโมดมันฟันผิดจุดไปนิดเดียว กระสุนนัดถัดมาจะไปโดนส่วนอื่นของมีดหมอ หมดหวังที่จะทำให้มีดหมอได้หักเป็นแน่ ยอดเยี่ยม ชายชุดคลุมกล่าว ทันใดนั้น จู่ๆชายชุดคลุมคนเดิมก็แหกปากร้องตะโกนดังลั่น เขามีท่าทีโมโหอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ไอ้ทาสปอบนั้น มันดันจำนายเก่าของมันได้ เสอะเอาตัวเองไปรับกุมารของไอ้ขโมด เขานัก หงุดหงิดลูกตาเสียจริง มีแต่พวกไม่ได้เรื่อง ไม่ได้ดังใจข้าเสียจริง ชายชุดคลุมผู้เดิมกล่าวด้วยท่าทางที่มีน้ำโห ปลดปล่อยมันออกไปเถิด มันไร้ค่าไปเสียแล้ว สิ่งที่ใช้ไม่ได้จะเก็บเอาไว้ทำไม สุดท้ายมันก็พ่ายแพ้ให้กับพวกนั้นอยู่ดีชายชุดคลุมคนเดิมพูดขึ้นน้ำเสียงฟังดูใจเย็นต่างจากก่อนหน้าลิบลับ สิ้นคำชายชุดคลุมค่อยๆลุกขึ้นเขามองไปยังโต๊ะหมู่บูชาเบื้องหน้านั้นมันมีตุ๊กตาดินเผาตัวหนึ่งลักษณะของมันเหมือนกับทาสปอบไม่มีผิดอีกทั้งรอบๆตุ๊กตาดินเผาตัวนี้มีสายสิญจน์เก่าๆพันอยู่ชายชุดคลุมคว้าตุ๊กตาที่ว่านี้ก่อนจะค่อยๆแกะสายสิญจน์ที่พันรูปปั้นอยู่ออกเขาเอามาม้วนขดให้เรียบร้อยก็จะเอาไปใส่ในย่ามของตนในมือชายชุดคลุมมีเพียงตุ๊กตาดินเผาทาสปอบ ไม่มีสิ่งใดผูกมัดหรือพันธนาการมันอีกชายชุดคลุมค่อยๆบีบตุ๊กตาดินเผาในมือจนมันแตกละเอียดกระจายคามือเศษดินค่อยๆร่วงหล่นจากมือสู่พื้นเรือน มือที่กำอยู่ค่อยๆแบออกเผยนิ้วอันแห้งกรังบนฝ่ามือของชายชุดคลุมทันใดนั้นเองชายชุดคลุมค่อยๆอ้าปากเขาเอานิ้วแห้งๆอันนี้หยอดลงคอก่อนจะกลืนลงท้องไป อาคมของข้าข้าก็ต้องได้คืน กลับไปเป็นวิญญาณอาฆาตที่ไร้ค่าเหมือนเดิมเถิดอีเอียม ชายชุดคลุมกล่าวพลางยิ้มด้วยลักษณะท่าทางน่ากลัว จากนั้นชายชุดคลุมก็ลุกขึ้นเขาเริ่มเก็บข้าวของที่จำเป็นใส่ย่ามชายชุดคลุมลงจากเรือนมุ่งตรงไปยังท่าน้ำเก่าๆหมอกก็เริ่มลงบรรยากาศเริ่มเงียบทันใดนั้นชายชุดคลุมเริ่มผิวปากรากยาวเหมือนกับส่งเสียงสัญญาณเรียกอะไรบางอย่าง สิ้นเสียงผิวปากของชายชุดคลุมได้ไม่นานเสียงไม้ลั่นเบาๆค่อยๆดังนำมาก่อนตามมาด้วยเสียงน้ำที่แหวกราวกับมีบางสิ่งกำลังลอยเหนือมันชายชุดคลุมหันไปมองทางต้นน้ำปรากฏเป็นเรือแจวลำเล็กๆลำหนึ่งค่อยๆเล่นมาที่ชายชุดคลุม ทว่าเรือลำนี้มันไม่ได้มีฝีพายหรืออะไรก็ตามแต่ที่จะบอกว่าให้เคลื่อนที่ได้อย่างไร เรือเก่าๆค่อยๆมาเทียบท่าชายชุดคลุมค่อยๆเดินขึ้นเรือไปเขานั้นขึ้นมาก็นั่งลงอย่างทันที เรือค่อยๆออกจากท่าเมื่อชายชุดคลุมนั่งเสร็จ เรือลอยเอื่อยๆมุ่งตรงไปยังแม่น้ำสองข้างทางอันมีต้นไทรงุ้มเข้าหากันมันชวนให้ขนกายลุกแต่ชายชุดคลุมกลับนั่งนิ่งมองไปรอบๆราวกับกำลังท่องเที่ยวในสวนดอกไม้อย่างไรอย่างนั้น แสงจันทร์สีแดงที่ส่องผ่านระหว่างใบของต้นไทรเห็นเป็นลำแสงเป็นแท่งเรียงรายกระทบผืนน้ำตามทาง ระหว่างที่เรือนั้นร่องผ่านแสงเหล่านี้เผยต้นเหตุที่เรือขยับได้มันเป็นบางอย่างที่มีรูปร่างเหมือนคนหน้าตาก็น่ากลัวลำตัวติดกับพื้นเรืออีกทั้งยังมีแขนยาวจนผิดรูปประกอบกับมือที่เท่ากับไม้พายกำลังวักน้ำพาชายชุดคลุมล่องไปยังจุดหมายเอ็งไม่อยากทำอาชีพอื่นบ้างหรือ ชายชุดคลุมกล่าวกับผีแจวเรือทางผีแจวเรือมันก็เพียงแต่ครางในลำคอ น่าเวทนาเสียจริง ไม่ว่าที่ไหนก็เป็นแรงงานแจวเรือ ไม่ว่าจะโลกคนเป็นหรือโลกคนตาย อย่างน้อยก็ลองหาอาชีพอื่นดู ชายชุดคลุมกล่าวติดตลกเหตุว่าเขายังคงเหงาไม่มีใครสนทนาด้วย กระทั่งเรือแจวเมื่อยังจุดที่เกือบจะถึงแม่น้ำปากทางที่เข้าสู่แม่น้ำที่พวกชาวบ้านสัญจร ตรงนี้แหละตรงนี้แหละชายชุดคลุมกล่าวทำให้ผีแจวเรือค่อยๆเอาเรือไปเทียบกับริมตลิ่งจากนั้นชายชุดคลุมก็กระโดดขึ้นริมตลิ่งชายชุดคลุมยืนจดๆจ้องๆศาลเก่าอยู่กระทั่งหางตาเหลือบไปเห็นเรือแจวของผีแจวเรือ มันยังจอดอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนชายชุดคลุมจึงหันไปบอกกับผีแจวเรือว่าเสร็จกิจแล้วก็ไปเสีย สิ้นคำทางผีแจวเรือมันค่อยๆคลางออกมาเบาๆทำให้ชายชุดคลุมรีบควักเหรียญทองก่อนจะโยนเหรียญทองหน้าตาแปลกๆเข้าไปในเรือของผีแจวเรือ ทันทีที่เหรียญทองกระทบกับพื้นเรือผีแจวเรือมันค่อยๆแจวเรือย้อนทวนทางน้ำหายเข้าไปในหมอกกับความมืดชายชุดคลุมที่มองตามตะโกนออกไปว่า ไอ้ผีขี้เหนียวเอ้ย เขาตะโกนกล่าวหลังจากผีแจวเรือมันหายไปแล้ว เอาละนะสิ่งที่กักขังพลังอาคมสิ่งสุดท้าย ชายชุดคลุมกล่าวก่อนจะมองจ้องไปที่ศาลเจ้าเก่าๆอันเกือบจะผุพัง กว่าจะหาเจอลำบากแทบแย่ ไหนจะอาคมที่คอยปกป้องสิ่งของทั้งสี่ทิศอีก อย่างน้อยไอ้พญาคราวก็พอมีประโยชน์ทำลายได้ถึงสองสิ่ง ส่วนไอ้หนุ่มคนนั้นก็ทำได้ตั้งหนึ่งสิ่ง เหลือแค่สิ่งสุดท้ายไอ้ศาลเจ้าที่เก่าๆนี้ ไอ้พวกหมอผีชุดขาวนั้นทำเอาไว้แสบยิ่งนัก ชายชุดคลุมกล่าวออกมาเขาเริ่มสนทนากับตัวเองอีกครั้งจากนั้นชายชุดคลุมค่อยๆควักตำราปอบบรรพกาลออกมาจากกายเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นเขาทำพิธีเปิดตำราปอบบรรพกาลอีกครั้งก่อนจะเปิดไปหน้าสุดท้ายในตำราภาพภายในบนหน้ากระดาษตำรานั้นเผยรูปลักษณะสิ่งของอาคมสี่จุด จุดแรกมีรูปทรงเหมือนเรือนนั่นก็คือเรือนของท่านเลิศรูปที่สองเป็นลักษณะเหมือนกับศาลเจ้ามันก็คือศาลจีนของอากวยรูปที่สามลักษณะมันเป็นหมู่บ้านนั่นก็คือหมู่บ้านร้างที่พวกท่านเลิศอาศัยอยู่ในณขณะนี้ ส่วนอันที่สี่อันสุดท้ายรูปของมันก็คือศาลเจ้าที่เล็กๆที่อยู่เบื้องหน้าของชายชุดคลุม หากมองดูดีๆมันถูกจัดเรียงตามทิศทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกมันวางกันอยู่พอดิบพอดีอีกทั้งสามรูปแรกก็มีเหมือนกับรอยเขม่าดำๆป้ายทับมันอยู่เหลือแต่รูปสุดท้ายเท่านั้นนั่นก็คือศาลเจ้าที่เล็กๆนี้ชายชุดคลุมค่อยๆเริ่มทำพิธีทันทีที่เขาเริ่มสวดท้องนภาอันมืดมิดอยู่แล้วค่อยๆวนกลายเป็นวงกลมราวกับจะมีพายุงวงช้างเกิดขึ้นที่อยู่บนเหนือหัวของชายชุดคลุม เสียงฟ้าร้องดังสนั่น ประกอบกับลมปริศนาพัดแรงจนใบไม้ใบหญ้าปลิวไปมา ร่องน้ำข้างๆชายชุดคลุมเกิดขึ้นเล็กๆกระแทกกับริมตลิ่งก่อนที่แสงสีแดงแวบหนึ่งจะสว่างวาบจากบนท้องนภาเหนือหัวชายชุดคลุม แสงที่ว่านั้นมันก็พุ่งลงมายังศาลเจ้าที่เล็กๆกับร่างของชายชุดคลุมที่ยืนอยู่ชายชุดคลุมมันไม่กลัวเลยแม้แต่น้อยมันยังอ้าแขนเหยียดตรงเสียด้วยซ้ำราวกับกำลังจะโอบอุ้มแสงสีแดงที่พุ่งมาหาตน ทันทีที่แสงสีแดงพุ่งมาถึงตัวชายชุดคลุมมันแสยะยิ้มก่อนจะโดนแสงสีแดงนั้นกลืนกินร่างไป ส่วนทางศาลเล็กๆหลังจากมันโดนแสงสีแดงศาลอันเคยผุพังจนไม้แยกแตกกันอยู่แล้ว ก็เริ่มมีแสงสีแดงเปล่งออกมาคล้ายกับเปลวเพลิงตามร่องที่แตกก่อนจะระเบิดดังสนั่นทำให้ศาลเจ้าที่นั้นแหลกละเอียดตัดไปทางฝั่งของพวกท่านเลิศก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ของชายชุดคลุมเล็กน้อย หลังจากท่านเลิศได้ยินเสียงของเสือคำรามดังสนั่น มันทำให้ชายมาดีตัดสินใจวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต กระทั่งไม่นานท่านเลิศก็มาถึงเรือนหลังใหญ่ที่พวกเขานั้นพักพิง เขาเปิดประตูเข้าไปพบว่าพวกของตนเริ่มได้สติขึ้นมาบ้างแล้ว ทิ้งค่อยๆมองท่านเลิศก่อนจะถามว่า เจอพญาคร้าวไหม ท่านเลิศพยักหน้าก่อนจะเล่าเรื่องว่า มันหนีเข้าไปในป่าตนได้สังหารมันไปแล้วล่ะจบสิ้นเสียทีเรื่องราวที่ก่อเกิดจากชายคนนั้น ชายมาดดีกล่าวทำหน้าสลดท่านเลิศถามถึงอาการของพวกตนทุกคนต่างพยักหน้าแม้ว่าจะอาการสาหัสชายมาดดีจึงบอกว่าคงต้องรักษาตัวที่นี่กันก่อนจากนั้นค่อยว่ากันอีกที ทิ้งช่วยดูอาการของโทมัสด้วยเขาโดนกระสุนพยาคราวที่ไหล่ ตนนั้นจะไปดูป้าเอี่ยมสักหน่อยสิ้นคำชายมาดดี คิดว่าจะทำอย่างไรต่อกับป้าเอี่ยมนะ ทิ้งกล่าวถามท่านเลิศชายมาดดีทำหน้าสลดก่อนจะพูดว่า ก็อาจจะ ต้องตามหาไอ้ตัวบงการสร้างเรื่องทั้งหมด ต้นนั้นก็ไม่แน่ใจหรอกนักว่ามันมีแผนอะไรกันแน่แต่มันต้องร้ายกาจกว่าพวกพญาคร้าว ท่านเลิศกล่าวเสร็จแกก็เดินออกไปในทันทีทิ้งจึงเริ่มทำตามอย่างท่านเลิศขอโดยให้อาก้วยช่วยดูอาการโทมัสหากรักษาชายผู้นี้ได้เขาก็รักษาพวกตนได้เช่นกันระหว่างที่ทิ้งกล่าวอาก้วยก็ดูแผลจากกระสุนปืนชายชาวจีนพยายามจะเอากระสุนออกจากไหล่ส่วนทิ้งนั้นมันก็หาสมุนไพรพวกหยูกยาจากภายในเรือนที่เผื่อว่าจะมีหลงเหลือ กระทั่งเริ่มค้นหาดูในย่ามของท่านเลิศมือของทิ้งค่อยๆคลำพบสมุนไพรอีกทั้งมือของชายหนุ่มก็ไปโดนกับอะไรบางอย่างแข็งๆเป็นแท่ง ทำให้ทิ้งคว้าสิ่งนั้นออกมาพร้อมกับสมุนไพร ลักษณะของมันคล้ายกับด้ามมีดอะไรสักอย่างมันดูเก่าและขึ้นสนิมชายหนุ่มมองผ่านๆยังไม่เข้าใจเขาจึงเริ่มเอาสมุนไพรให้กับอากล้วยก่อนเพื่อจะให้ชายชาวจีนรักษาแผลของโทมัส ทุกคนต่างทำหน้าที่อันพอจะทำได้ ผ่านไปพักหนึ่งโทมัสก็เริ่มได้รับการปฐมพยาบาลชายฝรั่งหลับไปส่วนอากล้วยก็ขอนอนต่อด้วยเช่นกันทิ้งถือด้ามมีดเก่าๆนั้นติดตัวเดินออกจากภายในเรือนหวังจะไปดูทาสปอบป้าเอี่ยมเพื่อจะช่วยหาวิธีปลดแกออกจากคำสาปแต่ทว่าเมื่อชายหนุ่มเปิดประตูเรือนออกมาพบท่านเลิศยืนอยู่เพียงคนเดียว ทิ้งมองไปรอบๆเพื่อหาทาสปอบป้าเอี่ยมทว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเขาจึงรีบไปถามกับท่านเลิศชายหนุ่มยื่นมือเข้าไปสัมผัสไหล่ของท่านเลิศชายมาดดีสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆหันมาตาของแกแดงรับรู้ได้เลยว่าแกเพิ่งจะเสียน้ำตามาหมาดๆทิ้งจะเอ่ยปากถามเรื่องทาสปอบป้าเอี่ยมแต่ทว่าท่านเลิศก็พูดสวนทิ้งขึ้นมาก่อนว่า แกคงจะไปแล้ว ตั้งแต่ตนออกมาก็ไม่เห็นแกแล้ว หวังว่าแกจะไปสู่สุคติ ท่านเลิศกล่าวทิ้งได้ยินถึงกับเงียบทันใดนั้นเสียงครืนครืนดังมาแต่ไกลทำให้ชายทั้งสองที่มีอาการเศร้าเบี่ยงสายตามองตามต้นตอของเสียง ปรากฏเห็นท้องฟ้าสีแดงอันไกลห่างออกไป อีกทั้งก้อนเมฆรวมตัวหมุนกันเหมือนกับจะเกิดพายุ ท่านเลิศชี้ไปยังจุดนั้นพร้อมกับถามไอ้ทิ้งชายหนุ่มได้แต่ตาโตและมองพลางพูดออกจากปากว่าตนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตรงนั้นมันใกล้กับหมู่บ้านที่พวกเราอาศัยอยู่ทิ้งกล่าวทำให้ท่านเลิศเริ่มมีอาการตระหนกอยากจะเดินทางไปดูเพื่อจะปกป้องคนในหมู่บ้าน ทว่าทิ้งนั้นก็ตะโกนใส่หน้าท่านเลิศว่า พอเถอะ พวกเราปกป้องทุกคนไม่ไหว ปล่อยให้ชะตาเป็นตัวลิขิตบ้าง ตอนนี้พวกของเรานั้นบาดเจ็บสาหัส ทิ้งกล่าวทำให้ท่านเลิศชะงักระหว่างที่ชายทั้งสองคนเถียงกันอยู่นั้นจู่ๆไอ้ท้องฟ้าสีแดงที่ท่านเลิศเห็นมันก็หายไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยทำให้ชายทั้งสองคนถึงกับงงงวยพวกเขาเริ่มโล่งอกเมื่อคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น หลังจากแสงสีแดงตรงนั้นหายไปไม่นานดวงจันทราอันเคยส่องสว่างเป็นสีเลือดมันค่อยๆแปลเปลี่ยนกลับมาเป็นดวงจันทร์ตามปกติ ส่องแสงสีเหลืองนวลทิ้งและท่านเลิศเห็นถึงกับยิ้มออกมาได้เล็กน้อยคิดในใจว่าทุกอย่างมันจบแล้วจริงๆก่อนที่ชายมาดดีจะชวนไอ้ทิ้งเข้าไปในเรือนหลังใหญ่บอกว่าไปดูแลเหล่าพี่น้องเรากันก่อนอีกทั้งต้องบอกข่าวดีพวกนี้ด้วย ตัดไปทางทาสปอบป้าเอี่ยมก่อนเวลาที่ชายชุดคลุมจะปลดปล่อยแกจากการเป็นทาสเล็กน้อยทาสปอบเดินออกมาจากเรือนหลังใหญ่มุ่งเข้าสู่ป่าลึก ปากบ่นพึมพำว่า ปกป้องท่านเลิศฆ่าชายคนนั้นทาสปอบเดินไปพูดซ้ำมนไปวนมา กระทั่งเหตุการณ์เมื่อชายชุดคลุมมันกินนิ้วปริศนาเข้าไปภายในกาย ทาสปอบที่เดินอยู่กลางป่าเพื่อจะมุ่งหน้าไปแก้แค้นจู่ๆร่างของมันค่อยๆสูญสลายเนื้อหนังหยดเหมือนกับน้ำเทียนไม่นานเผยเห็นแต่กระดูกกระทั่งเนื้อหนังหายไปหมดเหลือแต่กระดูกจิตอาฆาตยังคงพาเดินไปต่อแต่เมื่อก้าวเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นโครงกระดูกแตกกระจายกองไปกับพื้นก่อนจะสลายกลายเป็นเถ้าธุลีปะปนไปกับพื้นดิน ตัดไปยังพวกท่านเลิศอีกครั้งในเวลาปัจจุบัน หลังจากที่พวกเขาเดินเข้าไปในเรือนแล้ว ทิ้งที่กำลังกำด้ามมีดอยู่เขายกมันขึ้นมาดูอย่างพินิจอีกครั้งคิดว่าตนเคยเห็นเจ้าสิ่งนี้ที่ใดกันระหว่างนั้นท่านเลิศก็หันมายังชายหนุ่มพอดีเขาถามถึงท่าทีไอ้ทิ้งเหตุว่าทิ้งมันจ้องด้ามมีดหมอเก่าๆอยู่นานแล้ว ทิ้งจึงตอบกับท่านเลิศไปว่า ตนนั้นเคยเห็นด้ามมีดหมออันนี้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแต่ตนกลับจำมันไม่ได้สิ้นคำท่านเลิศบอกชายหนุ่มทันทีว่า จะไปเคยเห็นได้อย่างไร ด้ามมีดเก่าๆอันนี้ตนเพิ่งจะได้จากพ่อของตนที่ได้ตายไปแล้ว อีกอย่างรู้ได้อย่างไรว่าด้ามมีดเก่าๆนี้มันเป็นด้ามมีดหมอ ทิ้งได้ยินท่านเลิศกล่าวออกมาทำให้เขานั้นชะงักมันจริงอย่างที่ชายมาดดีกล่าวทำไมตนจึงเรียกมันว่าด้ามมีดหมอ ทิ้งหน้าตาคิ้วขมวดครุ่นคิดปริศนาทว่าคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกทันใดนั้นเสียงบางอย่างกระทบกับผืนเรือนเบาๆมันดังข้างลำตัวของทิ้งชายหนุ่มหันไปมองปรากฏเป็นตุ๊กตาดินเผากุมารจุก ทิ้งมองตุ๊กตาดินเผาจุกเขาค่อยๆจับตุ๊กตาดินเผานั้นขึ้นมาพลางเอามาวางไว้ในมือก่อนจะท่องคาถาปลุกกุมารน้อยอย่างไม่รู้ตัวจุกเผยร่างตรงหน้าของทิ้งพลางยืดแขนหาวอดใหญ่ก่อนจะหันหน้ามามองไอ้ทิ้งแล้วก็ถามว่า มีอะไรหรือ ตนนั้นยังพักผ่อนไม่เพียงพอเลย หลังจากต่อสู้กับไอ้ผีตายโหงในแดนนรก ตนอยากจะพักผ่อนอีกหน่อย จุกกล่าวทิ้งทำหน้างงเมื่อจุกกุมารน้อยพูดกับทิ้งทำให้จุกนั้นหันไปมองรอบๆก่อนจะกระโดดโลดเต้นแล้วก็พูดว่า กลับมาแล้วนี่กลับมาแล้ว ท่านเลิศรู้ไหม ตนนั้นได้ต่อสู้กับผีตายโหงในนรกด้วยมันน่ากลัวมากแต่ด้วยความเก่งกล้าของตนตนจึงชนะพวกมันได้ กุมารน้อยพูดเป็นต่อยหอยตามประสาของเด็กท่านเลิศมองหน้าทิ้งถามกับชายหนุ่มว่า ทิ้งหายไปนั้นคือไปแดนนรกมาหรือ แล้วตุ๊กตาจุกอยู่ที่ไอ้ทิ้งได้อย่างไร มันต้องอยู่ที่ตนสิ้นคำทะเลิศถามพรางเอามือล้วงควานหาตุ๊กตาดินเผาตามที่ตนได้พูดออกไปเพื่อจะเป็นเครื่องยืนยันทว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ทิ้งและทะเลิศแลดูสับสนกับกุมารน้อยผู้นี้ กระทั่งทิ้งเริ่มยกด้ามมีดหมอเก่าๆขึ้นชี้ไปยังไอ้จุกกุมารน้อยก่อนจะถามกับจุกว่า รู้จักอันนี้หรือไม่ จุกตาโตแล้วก็พูดทันทีว่า อ๋อ นี่มันด้ามมีดหมอเหมือนกับชายคนหนึ่งในนรกเลย เขาชื่อว่าอะไรนะ พลานลียงหรือพลานลีลาอะไรนี่แหละ จุกกล่าวทิ้งตาเบิกโพรงก่อนจะพูดเบาๆออกมาว่า พรานลีซอ ทำให้จุกชี้มาอย่างไอ้ทิ้งก่อนจะพูดว่า นั่นแหละนั่นแหละพรานลีซอ ทิ้งถึงกับตกใจเมื่อเขาพูดนามนี้ออกมาชายหนุ่มจำไม่ได้ว่าไปรู้จักนามนี้ได้อย่างไร กระทั่งจุกกุมารผีบอกกับทิ้งว่า ตนนั้นยังคงเหนื่อยเอาไว้ค่อยสนทนากันใหม่ตอนนี้ตนขอตัวไปพักก่อนซึ่งคำกุมารน้อยเขาค่อยๆหายกลับกลายเป็นตุ๊กตาดินเผาเหมือนเดิมทางทิ้งพยายามจะเรียกจุกหวังจะถามเพิ่มแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเอาล่ะครับเรื่องราวดูเหมือนจะจบลงด้วยดีแต่ยังมีอีกเล็กน้อยก็คือแผนการของชายชุดคลุมคืออะไร แล้วเขานั้นคือใครด้ามมีดหมอในมือของไอ้ทิ้งดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับชายนามว่าพราลีซอ เรื่องราวยังคงมีอีกไม่ถึง3ตอนก็จะจบเรื่องหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบแล้วนะครับ จะเป็นอย่างไรต่อนั้นโปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ